ใบไหมครับ ใบที่สองครับของวันนี้ครับผม คันเมตร50ครับ ใบ12มิล แบ่งให้อ้ายชายทั้ง ตำบลหนองบอนะครับ จังหวัดอุบลไปเรียนครับ กลับมาฟังมึงครับ ทำนองเดินไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ทำนองกับประมาณนี้นะครับสำหรับใบนี้นะครับ ครับขึ้นฟ้า ดังมั่นแน่นอนครับผมครับมาเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ถ้าถืกอกโดนใจอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ